ครับสุกไหมโอ้ค่อยๆนะค่อยๆโอ้
ยังร้อนระอุอยู่นะ
ย ไม่รู้ แห้งขึ้นทั้งตูดทั้งหัวเลย อ่ะ
7-8 ทะเล
สวัสดีครับสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาแบบค่ำๆหน่อยนึงช่วงนี้ฉุกละหุกกับการทำเตานะครับอันนี้พี่จ่าจะมาสาธิตการเผาเตาตัวนี้เป็นรุ่นหมูเด้งนะหมูเด้งไส้ในหมายถึงว่า L ในปกติพี่จ่าจะใช้ L อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับนอกครึ่งในครึ่งตัวนี้ประกอบยากมากนะครับประกอบช่วงล่างคือการใส่ทุกอย่างง่ายแต่ว่าการเชื่อมจะค่อนข้างยากแล้วก็การประกอบตัวล่างก็ยากเหมือนกันมันยากตรงที่เราหุ้มนี่แหละนะครับถ้าไม่หุ้มมันก็คงง่ายๆนิดเดียวแปะแค่เหล็กได้ห้องเชื้อเพลิงห้องเผาไหม้นะแบบใหม่ที่พี่จ่าออกแบบมาเป็นทั้งระบบแมนนวลแล้วก็ระบบน้ำมันด้วยนะครับซึ่งทำให้การดูดอากาศค่อนข้างดีนะครับเป็นใช้แบบเตาจรวดนะครับตัวนี้จะเป็น L ในล้วนๆเลยไส้อยู่ข้างในทั้งหมดเลยนะครับใช้ขนาด4 คูณ 6 นิ้วตัวหนา4 มิลนะครับแล้วก็ท่อ ตัวนี้ก็หนาเหมือนกัน4 นิ้วตัวนี้ พี่จ่าให้พี่ทำจะไม่ทำออกมาบ่อยนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับตัวนี้ใครรอจับตามองได้เลยนะครับว่า จะใครจะเป็นเจ้าของนะพี่จ่าจะปล่อยตัวนี้เลยนะครับหลังจากที่เปิดเตาเก็บสีทุกอย่างให้นะครับอันนี้ชุด ไม่มีชุดน้ำส้มผลไม้นะครับแต่มีชุดน้ำมันให้นะครับน้ำมันเดี๋ยวพี่จ่าจะใส่กระบอกถ้วยให้เพราะว่าตอนนี้ของหมดเหล็กหมดนะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างอยู่จะให้ดูกันนะครับมันทำแบบไหนเดี๋ยวจะถ่ายภาพประกอบให้นะครับแดงกำลังยัด ไม้พาเลทเข้าไปไม้แห้งเต็มเตาประมาณ 6-7 พาเลทแล้วมั้งใช่ไหมครับแดง7 พาเลทแล้วนะครับนี่ใส่เข้าไปวันนี้จะมีคนมาเรียนนะครับมีคนมาศึกษาอยากได้ข้อมูลจากฝึกเผาฝึกทำโอ้ถือว่าโอกาสพิเศษนะปกติพี่จ่าจะไม่ค่อยเผานะครับจะไม่ค่อยมีไม้คือถ้ามีไม้ก็จะเผาอยู่เหมือนกันแต่นี้คือไปได้ไม้พาเลทมาจากเพื่อนๆเขาให้มานะครับก็เลยถือโอกาสวันนี้เผา ให้เขาชมเลยนะครับหลายคนอยากมาหรือคนอื่นที่ สั่งเตาไว้นะครับอยากมาเรียนรู้สอนเผานะครับอาจจะเป็นเตาของท่านเองแหละที่มาเผานะครับแต่ว่าต้องมารับเองอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้คือขนส่งเนี่ยพี่จ่าจะเปลี่ยนแปลงขนส่งเพราะว่าขนส่งเก่าเนี่ยมีการขึ้นราคาพี่จ่าตกใบละพันนะครับพี่จ่าไม่ไหวนะไม่ไหวค่าขนส่งทั่วประเทศใบละพันนี้เก็บลูกค้า กำไรก็ไม่เหลือแล้วนะครับหุ้มสนิทเคเมอร์เรียบร้อยนะครับความยาวต่อเหมือนกันเป็น1 เมตร 20 เซนนะครับตัวนี้ต่อถังเหมือนกันนะครับตัวถังหนักตัวนี้หนัก และรุ่นใหม่ที่พี่จ่าทำหนักกว่านี้อีกเยอะเลยครับ คือตาช่าง60 กิโลนี่กลับ <laughs> นะครับกลับด้านกลับอีกรอบนึงอ่ะเกือบรอบนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไง ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวรอพี่ๆที่เขาจะมาจากต่างจังหวัดมาจากราชบุรีมั้งนะครับจะมาดูพี่จ่าเผานะครับเดี๋ยวจะลองให้เขาได้มาเรียนรู้กันเตาแล้วนะครับพอดีว่า ป๋าเขามาดูแล้วนะฮะกำลังจะเผาให้ดูนะครับอยู่กับทีมงานหลายๆคนเลย นะครับขออนุญาตปิดเอาประมาณนี้จริงๆจะได้เยอะกว่านี้นะครับประมาณ 8-9 พเลท เอาละปิดเลยปิดเลยจะได้เผาโชว์เลยนะครับวิธีทำมันแบบไหน ยังไง ปิด เป็นใช้ห้องเชื้อเพลิงแบบใหม่ที่พี่จ่าออกแบบมาใหม่นะครับไม่หวงนะครับใครอยากได้ก๊อปไปเลยนะครับก๊อปไปเลย เอาไปทำเลยถ้าคิดว่าดี แต่ห้ามบอกว่าของตัวเองนะครับมันไม่ดี อันนี้ไม่ใช้น้ำมันนะพี่จ่าจะใช้เป็นฟืนเลยนะครับ ไม้ ตั้งขวางรอบไว้ก่อนนะครับ ให้มันติดไฟ
เดี๋ยวจะได้ของพี่จ่าไปบุกศรีสวัสดิ์
จัดเลย เราจุดฝั่งนี้นะครับ ใช้ทิชชู่ล่อไฟจุดเลยจ้ะ ฟืนก็ต้องใส่ให้อันเยอะนะครับเอาล่อๆไปก่อนเรื่อยๆรอให้เขามีอุณหภูมิสูงก่อนนะครับ อยากให้ดูดีต้องขึ้นป่องใส่ป่องท่ออีก ให้สูง
เดียวแค่นี้ พี่ก็จุดกาแฟนิดเดียว
ดูดแล้วนะครับเริ่มดูดแล้วลมมาพัดเข้ามาดีแล้ว แรงกำลังเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆพี่จ๋าก็ใช้ท่อเหมือนเดิมครับเอามาวางไว้ใครที่มีสังกะสีก็ม้วนแล้วก็ครอบไว้มัดลวดไว้ก็จบนะครับเพื่อเพิ่มแรงดูดแล้วก็ ออกซิเจนนะครับ เจาะข้างๆให้เป็นอากาศเข้าไปก็จะไม่มีควันแล้วนะครับในอุณหภูมิยังไม่สูงนะครับเราดูไปเรื่อยๆก่อน เผาตอนนี้ประมาณเวลา 17:20 น.นะครับ จับตาดูว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เมื่อความร้อนเริ่มสูงขึ้นนะครับแรงดูดสูงมากนะครับดูดดีมากเลยนะครับ ดูดยิ่งกว่ากระเทยนะครับกระเทยดูดไม่ดีขนาดนี้เลย นี่ครับจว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 บเลยนะครับพี่น้องดูดิ ควันก็ไม่มีนะครับไร้ควันจริงๆนะครับนี่คือ balance อากาศเข้าได้นะครับ balance ดีทุกอย่างไม่มี เขาเรียกอะไรความชื้นฟืนก็ต้องแห้งด้วยนะครับเวอร์ชันนี้จะอาจจะยังไม่ทำน้ำมันเพราะว่ากระบอกน้ำมันพี่จะ ใส่ให้ลูกค้าไปแล้ว <laughs> ทำไม่ทันนะครับวาล์วข้อต่อตัวนี้ไม่มีนะครับอาจจะหยดให้ดูบ้างเป็นระยะเนาะ อาจจะหยดให้ดูบ้างเป็นระยะเดี๋ยวให้เดี๋ยวจะทำแหล่มันหยดให้ดูนะครับว่ามีควันไหมแต่ขอให้อุณหภูมิสูงขึ้นนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยใส่เข้าไปน้ำมันนะครับ เขาเรียกห้องเชื้อเพลิงจรวดนะครับใส่กับอันนี้คือเจ้าหมูเด้งนะครับหมูเด้งต่อช่วง L9 นะครับ L9 แต่ทำยากครับ L9 ขี้เกียจมันกลัวเชื่อมขาดครับสำคัญคือรอยเชื่อมนะครับสำคัญมากไม่งั้นมันจะกัดตรงคอนะครับเท่าที่พี่จ๋าเคยเจอมาสูงประมาณ 3-4 เซนถึง 5 เซนเนี่ยมันจะกัดคอขาดนะครับ นั่นคือไฟจะแรงตรงคอนะครับ ระยะแก๊สก็อยู่ด้านหลังนะครับเพื่อให้วิ่งใช้ความร้อนช่วยนะครับในการช่วยเผาตัวเองนะครับ แรงดูดดีมากเสียงดีนะครับเสียงดังดีเลย ไม่เยอะแต่นิดเดียวนี่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องแก๊สคายลงมาแล้วเนื่องจากว่าไม้แห้งด้วยและความร้อนสะสมแต่บังเอิญว่าฝาพี่จ๋าเนี่ยฝามีปัญหานะครับฝามันปิดไม่เข้าไม่สนิทนะครับเดี๋ยวรอบหน้าอาจจะต้องเอาดินลาดนะครับดินลาดปาก นั่นหน่อยนะเดี๋ยวไปเช็คแป๊บนึงนะครับเช็คควันให้ดู แก๊สคายแล้วนะครับลงข้างล่างเต็มเลยนี่เห็นไหมติดไฟแล้วเห็นไหม อันนี้ไม่ถึงชั่วโมงนะ ไม่ถึงชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่คือแก๊สคายแล้วนะครับ ติดไฟแล้วเรียบร้อยแล้ว ปล่อยเตา รุนแรงมากรุ่น L9 แบบนี้นะครับ มันก็ต้องมีสูตรห้องเชื้อเพลิงด้วยนะครับ ห้องเชื้อเพลิงเป็นสูตรของมันด้วย ไม่ใช่ว่าจุดอย่างเดียว ความร้อน เราไม่ได้ไอ้นั่นนะครับ ไม่ได้ใส่พัดลม เห็นไหมนี่มีพยานนะครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงใช่ไหมป๋าเราเผาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ มาแล้วนี่ครับ แก๊ส ก็เดี๋ยววิธีแก้ไขก็คือให้ไฟวิ่งอย่างนี้ไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลกับเตานะครับ ปล่อยเขาได้เลย ให้เขาจัดการเขาเองนะครับ ถือว่าห้องเชื้อเพลิงออกมาดีมาก คือความร้อนรักษาไว้อย่าให้ตกนะครับ ตอนนี้รักษาไว้อย่าให้ตก ถ้าตกปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มต้นใหม่ทันที เพราะว่าความชื้นข้างในจะเริ่มระบายออกมานะครับ จะมีน้ำไหลลงมาข้างล่าง อย่าปล่อยให้เชื้อเพลิงด้านหลังหมดในช่วงนี้นะครับ พอมันฟังเสียงเอา ถ้ามันเสถียรแล้วเนี่ย เราค่อยปล่อยทิ้งเขาไว้นะครับ ตอนนี้ก็คือเสียงแก๊สมาแล้ว รอให้ไฟมันขึ้นป่องสูงก่อน ฟังเสียงเอานะครับ ก้มมาไปดูด้านล่าง คือไม่ต้องดูข้างล่างเราดูตรงนู้นดีกว่า ไฟติดแล้วนะครับ เห็นไหม ข้างล่างก็จะเห็นเป็นกลุ่มควันลงมาข้างล่าง แล้วติดไฟได้นะครับ ช่วงนี้เร่งความร้อนเลย เร่งอุณหภูมิเลยนะครับ ช่วงนี้ถ้าเป็นพัดลมได้อัดเลย จะมาเร็วมากแล้วก็ทิ้งเตาได้เลยนะครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงคายแก๊สนะครับ ถือว่า ห้องเชื้อเพลิงประสบความสำเร็จนะครับ ถือว่า พี่น้องเอาไปเลียนแบบได้เลยนะครับ ไม่หวงนะครับ จัดการได้เลยนะครับ เอาไปโลด ตายไปก็เอาไปไม่ได้ เอาไปศึกษาแล้วไปทำเอานะครับ สงสัยข้องใจก็เข้ามาดูเอานะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้นะครับผม เดี๋ยวเอาไฟมาจุดอีกนะ จุดไฟเรื่อยๆจุดไฟเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นไปรบกวนชาวบ้านเขา ตรงนี้เขามีพัดของฝานะครับ เห็นไหมติดไฟแล้วเห็นไหม
ที่บ้านที่อยู่นี่ด้วยดิ เดี๋ยวจะเติมมารับแขก
ไม่บอกครับ ผมไม่รับแขก <laughs> ไม่ไหว ใครมาหิ้วเบียร์มาสักลังสองลังนะครับ <laughs> รับแขกอยู่อย่างนั้นนะ สมัยก่อนใครไม่กินเหล้า ใครกินเหล้าห้ามเข้าบ้านทุกวันนี้ใครไม่กินเหล้าห้ามเข้าบ้าน <laughs> โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ตอนที่เปิดเตานะครับผมพี่จ่ามีพยานนะครับ พยานรู้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแขกที่มาเอาเตานะครับให้แกเห็นกับตาเลยครับว่าเตาพี่จ่า ไม่ต้องใช้เวลาถึง 3-4 ชั่วโมงนะครับใช่ไหมป๋าเป็นพยานได้นะครับ
สุดยอดสุดยอด
ต้องหุ้มด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้หุ้มก็เลยไม่สุก อันนี้ประกอบกับห้องเชื้อเพลิงแล้วก็สูตรห้องเชื้อเพลิงด้วยทำให้เตาเรามาเร็ว แล้วก็องค์ประกอบในการหุ้มเซรามิกด้วยนะครับ ถ้าไม่หุ้ม หรือใครมีเทคนิคในการหุ้มจะหุ้มเป็นดินเป็นฉนวนอากาศก็แล้วแต่นะครับ แต่พี่จะออกแบบห้องเชื้อเพลิงมา เพื่อให้สอดคล้องกับ การเผาไหม้ที่เร็วนะครับ เร็วมากๆครึ่งชั่วโมงรู้เรื่องนะครับผมเจริญพร สังเกตนะครับ จะเห็นสังเกตเห็นกลุ่มควันลงมาข้างล่างนะครับ ติดไฟได้ช่วงนี้นะครับ จะมีความชื้นผสมอยู่นะครับ จะมีควันดำเกิดขึ้น ถ้ามีพัดลมได้ให้เร่งพัดลมเลยนะครับ ตอนนี้พี่จ๋าไม่มีพัดลมนะครับ ก็เลยมีแต่ไม่ใช้นะครับ ขอใช้แบบแมนนวลไปก่อนนะครับ นี่จะเติมเชื้อเพลิงที่แบบไม้แห้งและชิ้นเล็กเข้าไปช่วยนะครับ ยิ่งถ้ามีไม้ไผ่ยิ่งดีนะครับ ไม้ไผ่ จะทำให้แก๊สดีมากไม้ไผ่เนี่ย ถอยเขาออกมานะครับ ถอยเขาออกมาแล้วก็ให้เกิดประกายไฟ ให้ไฟมันวิ่งให้ปลายไฟวิ่งไปนะครับ ควันก็จะน้อยลงสักพักก็กลายเป็นไฟขึ้นมานะครับ
ถ้าที่ดูคลิปนั่นมันก็ขึ้นลักษณะเงี้ยนะ
ใช่ครับขึ้นอย่างนี้เลย จะขึ้นอย่างนี้แหละแต่มันจะไม่แรงขนาดนี้อันนี้แรงกว่าพัดลม เนี่ยฝามันทะลุ โอ้โหตัวหมูเด้งนะครับเอาเรื่องอยู่นะหมูเด้ง แก๊สคายดีมากเลย จุดไฟฟ้านิดนึง ในปัญหาฝารั่วนะครับอันนี้คือสิ่งที่พี่จ่ากำลังจะเจอนะครับแล้วก็เอามาแก้ปัญหา โอ้โห
ทดลองเตาแรก
เดี๋ยวไลฟ์สดก่อนเตาแรกครับเตาแรก สูตรใหม่ครับสูตรใหม่ เดี๋ยว แห้งขึ้นทั้งตูดทั้งหัวเลย อ่ะเอาไปฝาก็ขึ้น ฝารั่วนะครับเดี๋ยวไฟขึ้นสวยมากนี่ เสถียรแล้วเริ่มนิ่งแล้ว ประมาณเมตรกว่า อลังการมาก ก็สวยเช้านี้นะครับเราเปิดเตานี้ให้ดูกันเลยเดี๋ยวพี่จ่าจะอธิบายข้อบกพร่องอะไรอย่างให้ฟังกันนะครับสำหรับรุ่น
ลุ้น
นั่นแหละ รุ่นนี่ รุ่นหมูเด้ง เปิดมา เจอปัญหาหนึ่งคือฝาปิดว่าไม่สนิทนะครับฝารั่วทั้งคืนเลยเมื่อคืนแต่ก็การคายแก๊สดีนะครับ ครับสุกไหมโอ้ค่อยๆนะค่อยๆโอ้ย
ยังร้อนระอุอยู่นะ
ไม่รู้อยู่ ยังอุ่นๆอยู่นะครับอันนี้เปิดให้ดูได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเขี่ยส่วนข้างหน้าออกมานี่ครับถ่านที่คุณแดนใส่ไปประมาณ8พาเลตนะครับไม้พาเลตแบบนี้แห้งๆนะครับอัดแน่นเอียดเลยนะครับ ก็คายออกมาเสถียรปัญหาของเขาตัวนี้คือ1ฝารั่วและที่เจอนะครับ2ห้องเชื้อเพลิงมีขนาดด้านเท่าไม่เท่ากันหมายถึง4x6นะครับ 4x6 ด้านเท่า 4x6 ถ้าเป็นขนาด 6x6 จะดีมากๆหรือ 4x4 ไปเลยแต่ว่ามันก็จะช้านะบรรจุเชื้อเพลิงได้น้อยตัวนี้นะครับที่จะเจอถามว่ามันปัญหาเยอะไหมก็ไม่เชิงเยอะทีนี้การย้อนของไฟนะครับ ก็มีต้องทำที่ปิดบริเวณใดบริเวณหนึ่งหมายถึงจะเลือกเปิดด้านใดด้านหนึ่งบนหรือล่างในจังหวะที่มันคายแก๊สแต่มันก็คายออกมาดีนะครับคายออกมาไฟแรงมากอย่างที่เห็นคลิปนะครับ พี่จ่าคงไม่ผลิตแบบนี้ถ้าผลิตก็คือต้องผลิตแบบด้านเท่านะครับเป็น6ก็คือคูณ6ไปเลย7คูณ7ก็7ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ทานสุกทั่วสุกหมดนะครับก็มีช่วงดับเหมือนกันเหมือนเตาทั่วไปนะครับท่านต้องตื้อไฟตื้อพัดลมต่อเนื่องนะครับรุ่นนี้มันก็จะมีความยุ่งยากในการซ่อมด้านในนะครับสวยนี่เลยเกล็ดนั่นนะเกล็ดไอ้ถัง นี่พวกเกล็ดถังพวกไอ้น้ำยาอะไรต่างๆเคลือบสารเคลือบ ยังร้อนอยู่นะฮะตอนนี้คือ
ยังไม่เป็นขี้เถ้าเลย
นี่นะครับ อันนี้มันเป็นเกล็ดน้ำมันตะเกียบน้ำมันนะครับ หลายท่านก็รอติดตามอยู่นะครับรุ่นใดก็ช่างถ้าทำไว้แล้วนะควรจะมีพัดลมช่วยหรืออันนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีพัดลมช่วยเนี่ยตรงนี้ก็คือดีอยู่ดีกว่าพัดลมดีกว่าไม่มีพัดลมนิดนึงนะครับแต่เราก็ค่อยให้ฟืนเรื่อยๆเหมือนกันยาวนานแต่ว่ามีพัดลมก็จะเร็วขึ้นนะครับมีระบบน้ำมันช่วยก็ดีควันก็มีบ้างนะครับมีบ้างแต่ไม่ใช่ควันจากข้างในเตาแต่ว่าที่เห็นเมื่อคืนที่มันรั่วอะไรนะครับเป็นที่ฝานะครับฝาอาจจะบิดจะเบี้ยวขอบไม่สนิท
เบี้ยว
เดี๋ยวต้องลองฝาตัวอื่นว่ามันใส่กับเตาตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวในรอบหน้าพี่จ่าก็จะเอาดินนะปิดไปเลยก็ได้ปิดไปเลยก็ได้จะเอาดินนะครับใส่เข้าไปบริเวณด้านในร่องตรงนี้นะครับแล้วค่อยปิดเตานะครับก็อาจจะช่วยได้พอสมควรเพราะตัวนี้ไม่มีประเก็นนะครับไม่มีประเก็นไม่มี ยางลูกยางเหมือนตัวอื่นตัวใหม่ๆนะครับ ทางตรงนี้ก็อาจจะเจอปัญหาในอนาคตเนี่ยคือเผาไปเจอไปนะปัญหาเราจะได้เรียนรู้แก้ไขไปด้วยกันนะครับและจะได้บอกพี่น้องว่าควรจะแก้ไขอะไรยังไงนะครับการปิดฝาเนี่ยเราก็ต้อง ให้มันสนิทหาประเก็นอาจจะเป็นเซรามิกไฟเบอร์หรือไม่ก็เป็นดินหนึ่งที่พี่จ่าบอกใส่บริเวณร่องนี้อ่ะปิดเลยร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วจะเริ่มติดไฟนะครับเริ่มร้อน ตอนนี้ไม่เป็นไรอันนี้เจออากาศแล้วก็ คือจะให้อากาศเข้าไปในเตาก็พอนะครับนี่ เนี่ยเห็นไหมฝามันไม่สนิทอย่างนี้ สนิทอยู่แต่มันเข้าไปไม่สุดอ่ะ
เดี๋ยวฝากด้วยนะครับคนที่แข็งแรงนะครับ
ที่แข็งแรง
เวลาเทถ่านคว่ำเตาระวังปากมันจะเบี้ยวแล้วมันจะไม่สนิท
นั่นแหละนั่นแหละค่อยๆเอาไม้กวาดออกมาดีกว่า
ใช่ครับ
เอาไม้ค่อยๆกวาดทำเป็น ง่ามเป็นอะไรไปนะครับค่อยๆกวาดออกมาเอา แบบนี้ปิดแค่นี้ก็อยู่ได้นะครับไม่เป็นไรปิดได้ แต่มันไม่สนิทมันเมื่อคืนนะมันมี รอยระหว่างขอบฝานั่นแหละที่ปัญหาที่มันเจอนะครับ ก็สรุปสุกดีนะครับสุกดีใช้เวลาในการคายแก๊สยาวนานเมื่อคืนพี่จ่าไปกินข้าวต้มกลับมาประมาณเที่ยงคืนกว่ายังคายแก๊สอยู่นะครับ ดูนิ้วแก สารทานะครับ
อ๋อ
โดนสารทานั้นติดไฟได้นะครับสารทา
เอ้ามันจะไม่ไหม้ผมเหรอ
ติดไฟได้ นะเอาไฟลนดู ครับผมนี่ขี่รถตู้มาจากละเอียดนะครับมาดูมาส่งของให้พี่จ่านะครับ ไม่เคยเห็นก็เลยมาดูนะครับ สุกทั่วเลย
เดี๋ยวยังห่อนดูเลยวันกำลังสิ
สุกทั่วสุกทั่ว ก็โอเคนะครับแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นห้องเชื้อเพลิงที่ด้านเท่าดีก็จะโอเคกว่านะครับ นี่ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับเดี๋ยวพี่จ่าทำเดคอนเหมือนเดิมนะครับทำตัวเดคอนแต่ว่าห้องเชื้อเพลิง เปลี่ยนเป็นเหล็กกล่องเลยนะครับไม่มี3ทางนะครับเป็นเหล็กกล่องไปเลยแต่ว่าใหญ่นะครับขนาดใหญ่เหล็กนะตึกเลยนะครับผมตอนนี้ราคาปรับขึ้นมาที่สตาร์ทที่ 7,000 นะครับทุกตัวและจะอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคุณภาพเตาที่พี่จ่าทำมาไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ